สวัสดีครับ ร้านมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ผมยังไม่ได้รีวิวเลยครับรถ10ล้อ Fuso 2เพลาคันนี้ดำปิดการขายซะแล้วอ่ะ ไหนๆก็ ขอรีวิวปิดการขายกันแล้วกันครับผม ก็ขอขอบคุณเฮีย เดชณรงค์อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครอีกทีหนึ่งนะครับที่มาอุดหนุนรถ10ล้อ เฮียซื้อไปคันนี้เป็นคันที่3นะครับ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยมาเอาอีกแล้วนะครับ ยังจำ เฮียคนนี้ได้นะครับ <laughs> ยังจำได้เพราะว่าคันแรกซื้อ6ล้อ F18 ไปคันที่2ก็ซื้อ10ล้อ Fuso คันที่3ก็เป็น10ล้อ Fuso อีกเหมือนกันนะครับผม และก็มีเครื่อง EH 700ด้วย นะ <laughs> ยังไม่ถึง2อาทิตย์เลยปาไป3คันเลยมั้ยเฮีย <laughs> ก็ขอขอบเฮียก็ขอขอบคุณเฮีย นะ ลงนะเดชนะลงอ่ะ อีกทีหนึ่งนะครับที่มาอุดหนุนโอ้ย เบาไทยเนี่ยจะมันเบายากยากดอกครับผม เบาไทยเนาะเบายาก ครับ <laughs> คนงานดาแหละครับคนงานดาแล้วเป็นแต่เบายากไร ครับผมมาเบิ้งครับ รถคันนี้เป็นรถ10ล้อ Fuso 2เพลานะครับ เอาดำลงเลยไปยัง ปิดการขายแล้วนะครับผม รถคันนี้สภาพดีนะครับ เฮียแกมาดูทีไรก็ ไม่พลาดนะครับ ไม่กลับมือเปล่านะครับผม เงือกขึ้นก่อน เงือกขึ้น เงือกขึ้นละกะ วนเข้าไปเอาไหม เนี่ย มึงจะเข้าไปทางนี้มึงเข้าไปทางนี้ เครื่องก็มีอาการหลวมอยู่นะครับ กระบะท้ายมีนะครับกระบะท้ายมีกันชนหน้าก็มี แบตเตอรี่ก็มีครับผม สภาพยางไม่สวยครับรถคันนี้เป็นยางหล่อดอกแต่ว่าคัสซีสุดยอดมากเลยนะครับ คัสซี สวยมากสวยมากตัวนี้เกียร์มี low มี high นะครับ เป็นเครื่อง 6D16 นะครับ คันหน้าก็เป็นของ Fuso นะครับ นี่คานหน้ามีนะครับตัดออกเพราะว่าลากมานะครับรถคันนี้ เหยียบคาด ตัวนี้เป็นกันชนหน้านะครับ รถคันนี้เป็นป้ายจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ฝาท้ายตัวนี้นะครับ เมาหันลิ้นพันกันจนนักในฟ้อห้องใจ <laughs> โอ้เป็นอะไรยากเลยเมาเล่ารถพ่อว่า ขวานไม้มาท่านออก เหยียบคาด ให้เล่าขึ้นเฮ็ดกันได้ตัวนั้น เห็นวะ เดี๋ยวให้สร้างเพื่อนขึ้นได้ เนี่ยนะครับยังไม่ถึง2 อาทิตย์เลยมาอุดหนุนรถไปใช้งาน3 คันแล้วก็ขอขอบคุณเฮียเดชณรงค์อีกทีหนึ่งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร รถ3 คันแล้วก็เครื่องเกียร์ EH 700เครื่องนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งครับ
ส่งที่เดิมนะที่เดิม
ส่งสวนบ่ครับคืออู
อู
โอ้ไปส่งที่อูที่เขาลากไปส่งเมื่อกี้
ที่ศรีบุญเรืองไปส่งเองอ่ะ
ครับได้ครับได้ครับ ไปมืออื่นจัดส่งมืออื่นเลย
เพราะว่า ที่เดิมมันไปเจ๊กาด้วยกัน
ไก่เขาลากไปเลยเหรอลากเราเลยไปเอารถยูเซกาไปยังเหรอ
ส่งลงนั่นเลยไปลงอูเฮเลอร์เลย
เออ
ไปถึงเรื่องเองเหรอ
แม่นเพราะว่าเขาจะไปเอารถยูเซกา
งั้นส่งให้เรา
โอเค เดี๋ยวนะ โอเค <laughs> เอาพวกกระบะท้ายขึ้นหลังรถเลย
อันบ้านนี่ละ
รถคันนี้เพิ่งเข้ามาถึงเมื่อคืนนะครับผมยังไม่ได้รีวิวเลย ผมยังไม่ได้รีวิวเลย ปิดการขายเลย
โอ้ยมึงแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้จอกตาถามมันตะกูออกมาให้สามรอบ
กระบะดำสภาพดีนะรถคันนี้ครับผม เอาเบิ่งภายในหัวเก๋งนะภายในหัวเก๋งก็โอเคอยู่นะเนาะคันนี้เนาะ
โอเคอยู่โอ้ย
บอกจะไหนมาขาดข้างแถวโอ้ยไม่นี่ยังนี่
ยุงกัด
โอ้
ไปกี่เฮ็ด
เอา
ครับไปอาบน้ำหลวงข้าวอยู่ที่สวนอ้อย
ครับ
คนขับเรียบเลย
คนขับอาบน้ำเดี๋ยว เตรียมของล่อเลยครับผมมืออื่นลากขามผู้พันเหมือนเก่าเหมือนเดิม ใส่กันส้นมันนั่นกี่น้อยกี่น้อยนั่นกันส้นก็ฝาไทย
แล้วเราก็เดินไปถ่ายมันลืมเลยเดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นบ่ลืมนี่
ลืมแล้วเขาสิเก็บขึ้นเดี๋ยวนี้แล้วครับ
เอาเจ้าขึ้นสูงอยู่เจ้าก็ปีนขึ้นนะ
โอ้ยมึงให้กูแปดศอกก็สูงปีนบ่ได้เด้นี่
สมัยตะกี้เจ้าสูงอาทิตย์
คือคงไม่มาแต่งเนาะแต่ง ไป คนหาซื้อเฮาก็ขาย ยามแล้วเรียกเหรอ ที่หน้าปีไปแล้วเรียกปีเก่า
เพิ่ง ผมหัวแต่จะเห็นความเฮี้ยได้เนี่ย
ฮะ
เพราะว่ารถเขามาเนี่ยผมยังแนมไม่เห็นเลยเพราะมันบังรถบัสคันนี้
บ่ได้ไปน้ำบ่ได้ไปน้ำมันบ่
บัวผมไม่ได้ไปนั่งสีบุญเรื่องไปซื้อหรอกสีบุญเรื่องไปลากมาหมู่บ้านคำผมก็นอนผมก็ไปส่งของอยู่บุรีรัมย์ครับหมู่บ้าน เพราะแต่ผมไปส่งของอยู่บุรีรัมย์แล้วกลับมาผมก็เข้าไปนอนในบ้านเลยอันนี้ก็นอนอยู่นี่คำ เพราะตอนนั้นก็ ออกไปเอาเครื่องตะเช้า กลับมารถจอดอยู่หม่องไหนผมยังไม่เห็นเลย <laughs> ผมจะเห็นนี่มาจอดอยู่หม่องนี้
เห็นว่า เราถามเรื่องนาเล่มละว่ามีตัวเอาส่งมาเบิ่งเหรอ
ครับผม
ส่งมาเบิ่ง
อีกทีนะครับปิดการขายสำหรับรถ10ล้อมิตซู Fuso 527คันนี้นะครับผม10ล้อดัม2เพลา จัดส่งสกลนคร อำเภอเมืองนะครับ ระบบเบรกฟิฟฟี่ เครื่อง 6D16 ครับ เครื่องมีอาการหลวมเราแจ้งลูกค้าหมดนะครับ ตัวไหนไม่ดีเราก็ต้องแจ้งลูกค้า ลูกค้าก็โอเคนะครับ ไม่ซีเรียส เอายกมาเลยยกฝาท้ายมาเลย <coughs> เอาขึ้นได้อยู่วะ เอาเข้าไปในเด้อ เวลาเขาลากขึ้นภูพานไม่ตกเลย
หาเสียบมัดไปก็ได้หรอก
ไม่เสียงเลยอยู่บ่ล่ะ สุดสามขั้นนั่นขายไปหมดแล้วนะครับผมชุดสามขั้นนะ ขั้นนี้เป็นขั้นที่สี่เข้ามาใหม่นะครับซื้อมาจากอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งแต่เช้าเลยเพราะว่าจะได้ไปเอารถที่เซกา รถบัสเซกาซื้อไว้คันหนึ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ